สวัสดีครับ ตอนนี้ผมมาที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมเดินไปเนี่ยผมก็ติดไมค์นะ ติดไมค์ไปด้วยนะครับเนี่ย ซึ่งเป็นไมค์ที่มีสายนะ แต่มันสะดวกนะครับ เพราะว่าเวลาเราเดินถ่ายไปเนี่ยแล้วก็ยกกล้องอย่างเงี้ยนะ เพราะว่าเราไม่ได้ไปไกลไง ก็เซลฟี่แล้วก็พูดคุยไปด้วยนะ ก็เหมาะกับคนที่ทำบล็อกเกี่ยวกับการเดินทางท่องเที่ยวเนี่ยมันสะดวกดีนะครับ แล้วก็ไม่ต้องมาชาร์จแบตอะไรด้วย มีแจ็คเสียบแล้วก็เสียบเข้าไปเลยนะ จริงๆแล้วเนี่ยรุ่นนี้มันก็จะมี แจ็คเสียบหลาย type นะครับยังไงลองไปเลือกซื้อดูนะครับ เพราะว่าผมใช้ตัวนี้เป็นประจำเลยนะ มันสะดวกดีครับ เสียงก็ชัดเจนใช่ไหมฮะ วันนี้ผมก็เดินทางมาท่องเที่ยวแล้วก็มาดูหลุมขุดค้นที่จังหวัดกาญจนบุรีครับ และนี่ก็เป็นเสียงจากไมค์ติดปกเสื้อของผมนะครับเดี๋ยวผมพามาดูหลุมขุดค้นยุคก่อนประวัติศาสตร์นะ ที่บ้านท่าโป๊ะอยู่ภายในโรงเรียนวัดท่าโป๊ะนะ อยู่ห่างจากพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติบ้านเก่าเล็กน้อยนะ เดินเข้ามาได้เลยนะครับ ก็จะเห็นเป็นหลุมขุดค้นนะ เป็นภาชนะดินเผานะ นี่เป็นการทดสอบเสียงจากไมค์นะครับ ที่ผมใช้อยู่เป็นประจำเลย เพราะว่าผมก็จะใช้ถืออย่างเงี้ย แล้วก็เดินถ่ายรูปไปพูดไปอย่างนี้นะครับ ซึ่งก็สะดวก ราคาถูกเหมาะกับคนที่เริ่มต้นในการเป็นบล็อกเกอร์นะ ยังไงถ้าเกิดว่าสนใจนะครับ สามารถกดสั่งซื้อได้ที่ตะกร้าเลยนะครับ